ทีมเฮียกี่คนน่ะ
ตอนนี้มี50
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮียเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
กูไม่กล้าเอาออก กูเกรงใจเขามากเลยอะ กูเป็นคนพูดเลยอันนี้ไม่ได้พูดเอาหล่อนะแบบน้องๆไปด้วยกันลากกันมาตั้งแต่โควิดอะไรนู่นเลยระหว่างนั้นเฮียก็เห็นว่ามันมีช่วงว่างที่ยาวนานกูก็เลยหนีไปบวชแต่ไม่ได้เพราะชอกช้ำอะไรนะเฮียอยากไปบวชเฉยๆมันไม่มีงานอยู่แล้วเฮียก็เลยไปบวชที่เชียงรายเฮียไปบวชโดยที่ไม่มีใครรู้เลยแม่เฮียก็ไม่รู้มันอยากไปก็ไปเลยก็ขึ้นเครื่องบินไปเลยไปเชียงรายมาเป็นข่าวตอนที่ใครไปโพสต์อะไรสักอย่างหนึ่งมีคนที่มาวัดแอบถ่ายไปมั้งก็ถึงไปเป็นข่าวแล้วหลังจากนั้นที่วัดก็มีพวกยูทูบเบอร์ยุคนั้นยุคลุงพล
อ๋อ
ยุคลุงพลที่ชาวบ้านก็เป็นยูทูบเบอร์ได้
ทุกคนถือโทรศัพท์มา
ก็ไปออกันที่วัดเหมือนรายงานข่าวอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เฮียก็อยู่ไม่ได้เฮียก็ต้องหนีไปจำวัดที่วัดอื่นพอเป็นข่าวปุ๊บนั่นแหละแม่ถึงรู้ แม่ถึงรู้แล้วก็ทีมงานถึงอยากพยายามจะติดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเฮียก็แบบกำลังอิน
จากวันที่เฮียบวชจนถึงวันที่แม่รู้อะกินเวลาสักกี่วันฮะ
กี่เดือนเนาะเฮียจำไม่ได้
เป็นเดือนเลยเหรอครับ บ้านเรา50 คนทำไงอะ
มันก็สบายดีนอนเล่นมือถือ เพราะมันไม่มีงานแล้วเฮียบอกกับตัวเองว่าเราบวชเป็นพระเรายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้น้อยที่สุดเลยฉะนั้นอะไรมันจะเกิดขึ้นลองปล่อยให้มันเกิดขึ้นไปไม่มีการไม่มีงานไม่มีอะไรเลยทุกคนก็กินเงินเดือนตามปกติอยู่8 เดือน
โอ้โห
8 เดือนเฮียก็ไม่ได้คิดจะลาสิกขาเลยแต่มีแนวกับทีมงานไปเยี่ยมพระไปบอกว่าสึกเถอะค่ะ เพราะว่าเดี่ยว13ที่เราขายบัตรไปแล้วอ่ะมันต้องแสดง
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะ
เราขายบัตรก่อน
ขายบัตรก่อนโควิด
ขายบัตรก่อนแล้วโควิดมาก็เลื่อนครั้งที่1แล้วก็เลื่อนครั้งที่2ก็ไม่รู้จะได้เล่นเมื่อไหร่ในชีวิตก็ไม่รู้ว่าโควิดจะจบเมื่อไหร่นึกออกป่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบสูญญากาศทำไมเราไม่เอาเวลาไปสนใจสิ่งที่เรายังค้างคาอยู่เรื่องการปฏิบัติธรรมที่เขาปฏิบัติกันจริงๆก็คืออะไรอะไรอย่างนี้ตอนนั้นคิดประมาณนั้น